แล้วชาวบ้านเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
เรื่องมันเกิดมาจากแม่ค้าแค่สองคนนะครับ สองคนนั้นนะเขาทะเลาะกันเรื่อง ไข่วิ่ง
ฮะ
นะ ไข่วิ่ง
ครับไข่วิ่ง
ไข่วิ่ง
ครับไข่วิ่ง
เฮ้ยไข่วิ่ง
โอ้ยจะย้ำทำไมผู้กอง
ผมไม่มั่นใจ
ไอ้วุฒิตกลงไข่วิ่งคืออะไรอ่ะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ฮัลโหลครับหลวงพ่อ โทรอุ๊ดอยู่ตลาดครับ ฝากซื้อไข่ โอ้โห แสดงว่าจะทำสุกี้ฉันมื้อดึกแหละครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยวุฒิล้อเล่นครับอุ้ยแค่นี้ก็จะสวดส่งวิญญาณกันเลยครับรู้ครับว่าจะเอาไข่ไปเลี้ยงเด็กวัดนะครับเดี๋ยวอุ๊ดซื้อไปฝากนะครับครับ นะคะขอไข่10 ฟอง
ไม่ขายอารมณ์ไม่ดี
ซื้อร้านนี้ก็ได้
ดีแล้วล่ะที่ไม่ซื้อร้านนู้นน่ะพอร้านนู้นนะทั้งเน่าทั้งเหม็น
อุ้ย
เฉาโช แกว่าใครอ่ะเอ้าอย่าร้อนตัวสิฉันน่ะนะหมายถึงไข่ส่วนคนน่ะนะไม่ต้องพูดถึงยิ่งกว่าไข่อีก
โอ้โห
แกดีตายแหละถูกทิ้งทั้งคนทั้งไข่แหละของเก่าเก็บมาขายทั้งนั้น
เอา โอ้โห
ใครบอกแก ทั้งคนและไข่นะยังวิ่งอยู่อย่าง <laughs> ทั้งคนทั้งไข่ยังวิ่งทั้งคู่อีพูดมาได้ถ้าวิ่งจริงผัวเขาไม่ทิ้งไปหรอกผัวฉันเนี่ยนะพี่แกแหละสันดานเจ้าชู้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
เดี๋ยวผมจะซื้อไข่ได้หรือยังครับ
ยัง
ไม่ซื้อที่อื่นก็ได้
จะไปไหน
เปล่าครับจะซื้อก็ไม่ขายจะไปก็ไม่ได้จะเอาอย่างไรกันครับเนี่ย
ก็เพราะนิสัยแบบนี้ไงพี่ฉันถึงได้ทิ้งไปหน้าตาขี้เหร่ได้ทำนิสัยเอาแต่ใจตัวเองอีก ไม่เหมือนฉันสวยใสไร้ที่ติทั้งวิ้งทั้งคนทั้งไข่ของจริง เนาะสวยตายผู้หญิงร้อยผัวทำไมอ่ะก็ฉันสวยอะเหรอ
โอ้
เหรอแกตั้งอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว อ้าวทะเลาะกันทำไม
พานี่หว่า พานี่หว่าพานี่หว่าเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะซื้อไข่ ไป
สรุปว่าคนทั้งตลาดตีกันเนี่ยเพราะว่าแม่ค้าสองคนทะเลาะกันเรื่องใครสวยกว่าใครเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่ใครสวยกว่าใครหรอกครับทะเลาะกันเรื่องไข่วิ่งด้วย
ฮะไข่วิ่ง
ครับไข่วิ่ง
ไข่วิ่ง
ไข่วิ่ง
เฮ้ยไข่วิ่ง
โอ้ ไข่ปุ๊
โอ้โหมึงตัวตอกเสาเข็มไอ้บ้าโตไม่ใช่ไข่ปุไข่วิ่ง
ครับไข่วิ่ง
ไข่วิ่ง
ไข่วิ่ง
เฮ้ยไข่วิ่ง
โอ้ยไข่ปู
เฮ้ยพอโอเคต่อได้ไปพูดคำว่าไข่วิ่งแล้ว
ครับไข่วิ่ง
พอแล้ว ขยันสน
นี่ พอทั้งสองคนเลิกไร้สาระเรื่องไข่วิ่งกันทีได้ไหม
เล่นมาเล่นน่ะ
ตกลงพวกคุณรู้ไหมว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รู้
อ้าวแล้วพวกคุณไปตีเขาทำไมล่ะครับ
แล้วสองคนนั้นเขาเคยบาดหมางเรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะปกติสองคนเนี่ยเขาซีกัน แล้วสองคนเนี่ยเขาก็เป็นญาติกันด้วยค่ะ
อ้าวโอ้โห นี่ฉันเจ็บตัวโดยไม่มีสาเหตุเลยเนี่ย
เอาเถอะนาจ่าอย่าไปคิดมากเลยที่เมียจ่ายังอมพระจันทร์ไม่มีสาเหตุเลย
เมียฉันไม่ใช่ราหูนะไอ้ไข่วิ่ง อย่าพูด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  ผมอ่อนกับพ่อผู้กอง3 ปีเองนะครับ ขอโทษครับพ่อไข่วิ่ง
อ้าวไอ้ไข่ปุ๊
โอ้โหไอ้บ้าไอ้จ้องไอ้ตบไข่วิ่งอย่างเดียวเลย
ไข่วิ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้นี่ก็ชงแล้วตบอยู่ได้นะ
ผู้กองครับ ผมพาผู้ก่อเหตุมาแล้วครับสองคนนี้แหละครับ
เชิญมาเลย ใจหมูเจี๊ยบ อ้าว คุณสองคนนี่เองอ่ะ
ผู้กองครับ รู้จักเหรอครับ
ก็เมื่อเช้านี้ผมไปซื้อไข่ที่ร้านพวกเขาอ่ะ ตกลงคุณสองคนเหรอที่ทำให้ทั้งตลาดเนี่ยเขาทะเลาะกันอ่ะ
ผู้กองอยากรู้เหรอคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ นี่จ๋า เมื่อคืนได้ดูละครหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างอะฮะฉันไม่ได้ดูอะเมื่อคืนหลับไปก่อนโห นางน้อย แกพลาดแล้วแหละเมื่อวานนะนางอิจฉามันบุกไปตบนางเอกถึงที่บ้านเลยนะ แล้วแกรู้ไหมว่าพระเอกก็โง่โง่มากๆทนดูนางเอกโดนตบอยู่ได้ฉันนี่ทนไม่ได้เลยต้องไปตบมันถึงที่เลยฮะแกเข้าไปโทรทัศน์อย่างนั้นเหรอฉันตบทีวีดูสิมือฉันบวมไปหมดแล้วเนี่ยแดงด้วยเห็นไหม
เออทำได้เนาะ
ซื้อไข่หน่อยครับ
ได้ค่ะ อุ้ย ผู้กองมานะ
วันหลังเดินระวังนะครับ ตำรวจเป็นห่วง
ขอบคุณค่ะน้อยรู้สึกดีจังเลยนะคะที่มีผู้กองมานะคอยดูแลทั้งตัวแล้วก็หัวใจค่ะ
โอ้โหนางน้อยแหมลีลาเหลือหลายยิ่งกว่านางอิจฉาในละครอีกนะเนี่ย <laughs> แล้วผู้กองมาทำอะไรแถวนี้คะมาจับผู้ร้ายหรือเปล่า
อ๋อพอดีผมยังไม่เข้าเวรนะครับก็ว่าจะมาซื้อไข่ไปทอดกินสักหน่อยครับ
ค่ะ
เอ๊ะไม่ทราบว่าแม่ค้าที่นี่เนี่ย ขายยังไงครับ
ที่จะซื้อเนี่ย ไข่หรือว่าแม่ค้าคะ
ไข่สิครับ เพราะว่าไข่เนี่ย ทอดกินยังรู้ว่าอร่อย แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยทำยังไงถึงจะอร่อยครับ
แหม ก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ใช่ค่ะผู้กอง อร่อยอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ไม่เชื่อลองถามผัวมันได้นะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าผู้กองมานี่ดีกว่าค่ะ มาดูไข่ร้านจ๋าดีกว่าค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งเนียน
อืม
แล้วก็เกลี้ยงเกลามากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อผู้กองลองลูบดูสิคะ
อืมเนียนจริงๆด้วยครับ
ให้ลูบไข่ค่ะ ไม่ได้ให้ลูบมือจ๋านะ
อ๋ออุ้ยโทษครับ <laughs> แหมมันเนียนกันเลยครับไม่รู้ว่าอันไหนไข่อันไหนแม่ค้าครับ
ป้าผู้กองก็พูดเกินไป
<laughs>
ข้างนอกเนี่ยนะคะ อาจจะเนียนก็ได้ค่ะ แต่ระวังนะคะ ข้างในอาจจะเป็นไข่เน่าก็ได้นะคะ
แกว่าใคร
ไม่ได้ว่าฉันแค่เตือนผู้กองมานะ ระวังไข่เน่านะคะ
ไม่ต้องไปเตือนเขาหรอก แกนั่นแหละไข่เน่า แกแหละไข่เน่าแหละไข่เน่าอยู่แกมาว่าฉันทำไมอะ
แก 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 แก
แกว่าฉันก่อนแก
แกไม่ได้ว่าแกเลยแก
อ๋อเดี๋ยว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 
ร้อนตัว
อย่าเพิ่งทะเลาะกันครับ <laughs> ผมว่าดีทั้งคู่แหละครับ ทางนี้ก็ น่าอร่อย ส่วนทางนี้ก็ เนียนสวย
ว่านี่ผู้กองพูดถึงไข่เหรอคะ
พูดถึงแม่ค้าครับ อ๋อตกลงผมซื้อทั้งสองร้านนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ครับ4 ใบนะครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะผู้กอง ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
มาซื้อบ่อยๆนะคะ
ครับผม
ได้แล้วนะคะผู้กอง
ครับผม ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
เมื่อกี้ผู้กองเขาปิงตายฉันด้วยอ่ะ
เข้าใจผิดหรือเปล่าเขาปิ๊งให้ฉันอย่ะนี่นางจ๋าเมื่อกี้อะนะกำลังเข้าด้าวเข็มมาพูดถึงเรื่องผัวฉันทำไมยะมันเป็นอดีตไปแล้วไม่เหมือนเธอหรอกผัวก็ไม่มีแต่ทำไมไข่เน่าก็ไม่รู้เนาะ
นี่แกว่าใคร ถึงแกจะไข่ไม่เน่านะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทอดมาแล้วกี่กระทะก็ไม่รู้นางไข่เยิ้ม
โอ้โหแกว่าฉันอย่างนั้นเหรอจ๋าก็แกมาว่าฉันแกหาเรื่องฉันอย่างนั้นเหรอแกหาเรื่องฉันก่อนแก
ทำไม ทำไมอ่ะ แกหาเรื่อง
ตกลงเนี่ยทุกคนก็กระจ่างใช่ไหมว่าสองคนนี้เนี่ยทะเลาะกันเรื่องไข่วิง
ครับไข่วิง
ชื่อใจ
รักกันชอบรักกันนะชอบเรื่องความรักกันทุกคนเคลียร์นะโอเค
จะไม่รับผิดชอบอะไรหน่อยเหรอคะผู้กอง
โอเคผมขอโทษก็ได้ ผมไม่รู้ว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ไง
ใช่ไปโทษงีไปเลยพวกงีมันทำมันไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรนะ
โอ้โหเพื่อนรัก
ก็แค่หล่อไม่ดูตามาตาเรือแล้วก็หวาดเสน่ห์ไม่ดูที่ดูทางแล้วบอกเขาไม่มีหางก็วางเสาเข็มไปบรรยะบรรยัง
เว้ย ด่าคำเดียวพอนี่มาเป็นชุดเลย
เขาอิจฉา
ตกลงเนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าต้นเหตุมันมาจาก
ไม่รู้
คนคิ้วหนาตันหากับเพียงคนเดียว มัวแต่ใช้อารมณ์ทะเลาะกัน โดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุโกรธกันเพราะอะไร แล้วเป็นยังไงคะใครเดือดร้อน ก็พวกคุณทุกคน แล้วก็ตลาดของพวกคุณนั่นแหละค่ะ
ใช่ คือทุกคนใช้แต่อารมณ์ ใช้แต่กำลังห้ำหันกัน สุดท้าย พวกเราต้องไปยืนอยู่บนซากปรักหักพังของประเทศชาติ
แกขึ้นอะไรของแกวะจ่าสิงห์ ฮะ นี่เขาลงกันหมดแล้วนะเนี่ย นั่นดิ บ้าเอ้ยเอาละเอาละทุกอย่างก็จบเรียบร้อยแล้วนะ ขอเชิญทุกคนนะครับทยอยเสียค่าปรับนะครับแล้วก็กลับบ้านได้แล้วไป
หมูเล่นหมูเล่น
ไปขายกุญแจ ชอบ
หนังเกาหลีชอบจัง
ไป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 
เร็วๆครับ
เชิญครับเชิญครับเร็วๆครับ
เพื่อขายหมูเป็นเรื่องเขานี่ก็โอ้ใจร้อน
ไม่น่าเชื่อ สุดท้ายที่ชาวบ้านเขาตีกันทั้งตลาดเนี่ยก็เพราะเสน่ห์ของผู้กองมานะเนี่ยนะ โอ้โหผู้กองเจ้าเสน่ห์ก่อปัญหาเสียแล้ว
ใครจะไปคิดนะแค่ไปซื้อไข่เป็นเรื่องขนาดนี้
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าผู้กองเจ้าเสน่ห์แล้วล่ะครับเขาต้องเรียกว่าผู้กองตลาดแตก นี่นะแท็กซี่ภาษาอีสานบ้านคอยเอิ้นว่าตลาดมุงอุ้ยปุย
แปลว่าอะไรวะ
ผู้กองตลาดแตกไง
ไม่ใช่ผู้กองตลาดแตกหรอกค่ะ อย่างในกรณีนี้นะคะ ต้องเรียกว่า ผู้กองไข่วิ่ง
ได้ทีเอาใหญ่ ได้มาแล้วแก้ว เดี๋ยวจะเจอเมนูไข่ยัดเยียดหรอก
เขามีแต่ไข่ยัดไส้
ยัดเยียดถูกแล้ววุฒิมา เขาจะยัดเยียดความเป็นผู้ให้ก็เอง
พอจะครับแหมผู้กองนี่ยังไม่เข็ดอีกเลยครับ เดี๋ยวหมวดรันก็ไปตีกับใครให้สอนอแตกเหมือนตลาดหรอก พอแล้ วพอผู้กองไข่วิ่ง พ่อนะ3 ปีพ่อ
รักพ่อว่า
รักผม อย่าปล่อยยาง
บ้าคนไม่ตะคุก
เอาลิ้นออกมาไหม
ผมขอตัว
ไปแล้ว ทุกคนนะ ทำความเคารพผู้กองไข่วิ่ง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ชอบ
โอ้เล่นทั้งสอนอเนี่ย
ชอบ
ผู้กองเจ้าเสน่ห์ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตาม